สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น ดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้าเนาะประจำวันที่ 6 กับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 6 5 กับ 3 20 21 24 26 28 29 นะคะ 60 62 63 65 68 69 นะ จับคู่กับ 26 62 35 53 56 65 32 23 เนาะ 360 3 5 3 6 3 6 8 8 6 4 6 4 2 ต่อไปดาวโจนส์ 9 กับ 2 3 กับ 6 เราก็จับ 9 กับ 6 ให้เด้อ 9 1 9 เริ่มต้นแต่ 0 นะ 90 91 92 93 95 96 97 นะ 60 61 62 63 65 67 69 926 693 426 260 92 29 32 23 26 62 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ 326 มาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่ 5 กับ 9 เนาะก็ 593 เนาะ 395 260 264 268 เนาะแต่เลขที่มันชอบมาก็คือ 693 926 เด้อมันจะมาคู่กันแบบนี้นะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ